สวัสดีครับสแตม Power Ranger Talk นะฮะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะฮะ สัปดาห์นี้นะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะเล่นตัวไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะ Green Ranger Warrior นะฮะ ก็คือไอ้เนี่ย Xender Bly นะฮะ หรือว่า Green Ranger Mystic Force นะครับผม แต่ว่าผมมีคริสตัลไม่พอนะฮะ ผมเติมไปแล้ว 300 กว่าบาท แล้วมันปลดมาได้แค่นี้8 อันนะฮะ หรือเป็นเงินมาแทน แล้วก็พวกอันอื่นๆเนี่ย ส่วนอันอื่นที่มันเนี่ยเอามาอัพตัวนะฮะ แต่ไม่ได้ตัวที่อยากได้นะครับ แล้วก็ไม่ไหวแล้ว เติมไม่ไหวนะฮะ นี่เป็นการเติมเกมครั้งแรกในรอบ 2-3 ปีของผมเลยนะ แต่ว่ามันไม่ปลดอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังทำใจเติมเกมหลายๆบาทไม่ได้นะฮะ 300 นี่ก็ซื้อโมเดลไปได้1/4กล่องนะ ก็เลยไม่ได้เล่นโชว์นะฮะ ก็เลยจะมาเล่นตัวนี้แทน นี่ครับ Silver is Space Ranger นะฮะ หรือว่าเซนนั่นเองนะครับผมจากใครดูคลิปไอสรุป comic Power Ranger Unlimited Countdown to Ruin เนี่ย ก็จะเห็น character ของเซนครับนะฮะ หลังจากที่ผมอ่านไปเนี่ย ผมก็เลยเอ้ยรู้สึกชอบนะฮะ แล้วมันปลดล็อกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพอดีเนาะ ผมก็เลยปั้นขึ้นมานิดหน่อย มันก็ไม่เยอะหรอก ก็ได้มาประมาณเนี่ย ได้แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็อัพไอ้นี่ไปแล้วบ้างนะฮะ แต่ยังไม่เยอะเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมี นี่มันมี skin ขายด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายนะครับผม เป็น skin นี่ Silver Ranger นะฮะ Psycho Silver Ranger นะครับผม เป็นร่างปลอมที่เขาปลอมตัวเข้าไปทำให้พวก Psycho Ranger สับสนนะฮะ ในเรื่อง Power Rangers in Space เท่นะฮะ เท่ มีโมเดลด้วยนะครับ ทั้งเซนแล้วก็Psycho Silver Ranger นะฮะ เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีเนาะ ไหนๆก็ทำภารกิจจะเล่นไอ้นี่ไม่ได้แล้ว ก็เล่นตัว Silver Ranger in Space ไปเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันดีกว่า น่าจะสู้ได้3ตานะฮะ ถ้าชนะนะ ประมาณนั้นนะครับ เจอกับ Time Force Pink Ranger นะฮะ มา ฟัน โอ้โห โดนไปเลย โดนกันทั้งคู่นะฮะ เยี่ยม ตั้งรับโหดจังเจ๊ยิงสักทีนี่หลบได้อีก โอ้โห นี่ยิง โอ้โหยับเลยนะฮะน่าจะไม่ชนะแล้วมั้งในตาเนี้ย นี่เท่เท่ ยิงสักหนึ่งทีเอ้าไม่โดนซะงั้น โอ้โหยับเลยนะฮะ เรียกว่ายุยี่อ่ะ
You lose.
ไม่ได้อะไรเลยนะฮะได้มาแต่ไอ้ค่า damage นะฮะเอาไว้อัพปลดล็อกเฉยๆมาสู้ต่อไป เมื่อกี้แพ้ไปตาหนึ่งนะฮะดูซิว่าคลิปนี้จะแพ้กี่ตาถึงจะชนะ3ครั้งได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าจะชนะไหมวันนี้
3, 2, 1, go!
เยี่ยม เปิดมาก็เจอเขาฟันไปเรียบร้อยนะฮะจะชนะไหมเนี่ย เซน นายอุตส่าห์ เท่มากเลยนะใน comic อะ จริงๆไม่เกี่ยวกับเซนนะครับฝีมือผมไม่ดีเอง <laughs> เปิดรับสมัครลูกแคนนะฮะขอเก่งๆนะฮะมาช่วย กันเล่นหน่อยนะครับตัวเองฝีมือไม่ดีต้องพึ่งพาบารมีคนอื่นนะฮะ โอ้โหเจอ เจ๊โหดจังวะ แพ้อีกแล้วนะครับ
KO. You lose.
จะชนะไหมวันนี้ แรงล่วงแน่นอนนะฮะเล่นอย่างนี้ลงไปอยู่แรง6วันนี้ไม่เจอคนเก่งๆนะฮะปกติไม่เจอคนเก่งปานี่นะฮะวันนี้เจอไม่รู้เป็นอะไร
2, 1, go!
ตอนนี้ ผมจะมีหวังหรือเปล่าผมจะมีหวังหรือเปล่า อุ้ย ไม่เคยเล่นเลยนะฮะเนี่ยไอตัวใครนะ เขาชื่ออะไรนะ Sentinel Knight เหรอ Operation Overdrive เนี่ยไม่เคยดูทั้งในรูปแบบของ Super Sentai แล้วก็ รูปแบบของ Power Ranger เลยนะฮะ สนุกไหมใครดูแล้วบอกทีนะ มาเป็นชุด โอ้โห เขาใส่ยับเลย ตาเดียวชนะอู้กว่าจะชนะได้นะฮะ เหนื่อยเหลือเกิน
KO. You win!
ปลดเมกามอร์เฟอร์ โห15 ชั่วโมงเลยเหรอ มาต่อเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปยาว
Three, two, one, go!
นี่ เปิดมาสวยๆได้ก่อนหนึ่งที นี่เตะไปโอ้โดนเขาทุบจนได้ นี่แน่ เฮ้ย ฟอร์มมาอยู่ เตะไปโอ้โดนเขาสวนกลับแล้วนะฮะน่าจะโดนยาวแหละ เจ็บเลยเจ็บเลย ยิงสักหนึ่งทีเตะไปโอ้โหไม่ได้เขาสวนกลับ นี่แน่ยิง เขายังชั่วหน่อย
KO. You win!
มาอีกตาเดียวนะฮะจะจบภารกิจวันนี้ มาตาสุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้เจอโอเมก้า
Three, two, one,
บลูเรนเจอร์ เอ้าหลุดเหรอ อ๋อไม่หลุดเนี่ยเขาทำอะไรเมื่อกี้เขาไม่เล่น ทำไมเขาไม่เล่นล่ะ หรือเขาจะรอสวนอย่างเดียว แปลกนะไม่เป็นไรฮะจะสวนไม่สวนก็ไม่เป็นไรเล่นดู โอ้โห ทำไมโหดปานนั้นน่ะ โอ้โห มีแต่กัน เอ้ย เกือบ ชนะแล้ว yes
KO. You win!
ชนะแล้วนะครับ ดีใจมาก โอ้ ก็จบเลยนะฮะกับการเล่นวันนี้นะครับ เสียดายนะฮะ อยากลองเล่นเนี่ย Xender Bly ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ผมเห็นดูในคลิปไอ้ที่เขาปล่อยออกมา ในช่องของ Power Ranger Legacy War เนี่ย skill น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูสิอ่ะ เดี๋ยวเราลองคุยกัน เล่นไม่ได้คุยให้ฟังกันเลยอ่ะ เฮ้อหงุดหงิดอีก2อันเอง ถ้ามันแบบซื้อแล้วผมได้ชัวร์ๆผมจะยอมซื้อ อันนี้มันไม่บอกไงว่าได้เปล่า เกิดเติมไปอีก300แล้วมันไม่ได้อ่ะ ก็เปลืองเลยนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหว หมดเนื้อหมดตัว ไม่ไหวจะเล่นนะฮะ มาดู skill สิ เอาไม่ใช่อันนี้ นี่ kick and punch นะฮะ อันนี้จะเป็นการเตะและต่อยธรรมดานะครับ แล้วก็ Mystic Force Fighter เป็นยังไง อ๋อ อันนี้จะเป็นการใส่นวมแล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยนะฮะ ต่อยขึ้นฟ้าด้วยนะครับ ไหน Magic Stop อันนี้น่าจะเป็นการใช้อาวุธเขาฟาดลงพื้น อ๋อ แล้วก็จะเป็นเถาวัลย์เข้าไปโจมตีนะฮะ Mystic Muscle นะฮะ ขว้างมาต่อย แปลงเป็นร่างใหญ่นะฮะ แปลงเป็นร่างกล้ามอ่ะ ใน comic มันจะ เอ้ย ไม่ใช่ใน comic สิ ในทีวีซีรีส์มันจะมีโหมดที่เป็นกล้ามบึกๆนะฮะ แล้วก็ต่อยขึ้นไปบนฟ้า แล้วพอลงมาก็ต่อยด้วยหมัด ซุปเปอร์หมัดนะฮะ หมัดโคตรแรงๆประมาณนั้นนะ เสียดายนะฮะ อดเล่นเลย อยากเล่นเหมือนกัน ไม่เป็นไร เอาไว้มันมีให้ซื้อในไอ้เนี่ย ใน market เนี่ย ใน Warrior นะ ขาดอีก2อัน ถ้ามันมีให้ซื้อ เดี๋ยวจะซื้อมาเล่นให้ดูนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็คิดว่าจบแล้วนะฮะ กับคลิปเล่นเกม Legacy War ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สแตมป์ Power Ranger Talk ขอตัวไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ